สวัสดีค่ะฉัน
มาทำอะไรนะ
ไก่ต้มน้ำปลา
โดยมีพ่อเป็นคนช่วยใช่ไหม
ใช่
วัตถุดิบเราจะมีอะไรนะ
มีไก่
มีไก่ นะครับ
น้ำปลา
มีไก่มีน้ำปลานะครับ อันดับแรก พ่อจะเป็นคนช่วยในการทำไก่ก่อนนะครับ
อือฮึ ตะไคร้
อ่านะครับ ไก่ต้มน้ำปลามีตะไคร้แล้วก็มี
ตะไคร้
รากผักชี
สี่
แล้วก็ มี มี ซีอิ๊วขาว
สาว
อ่าฮะจะจะใส่ก็มีน้ำตาลนะครับ
ฮะ
แล้วก็มี
มี
มีอะไรอีก
น้ำปลา
น้ำปลาขาดไม่ได้คือน้ำปลานะครับ พริกไทยดำด้วยพริกไทยขาวก็ได้นะครับพริกไทย
ใช่ อย่างแรกคือ เสียงเตาคือตัวอะไร ทำไมแบบนี้มันโคตรสวยเลยแต่